พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังกิริเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพันถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารกิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรกมาปิโยชิตสาปราติงโครัมปนาลวกมะคมทาตยาคังกันเตสุทานตวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอารักยักษ์ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทนมีฤทธิ์พิรึกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่ง ด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระขันติ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสเนวสุตานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคิรีเป็นช้างเมามันยิ่งนักแสนที่จะทารุณประดุจเทิงป่า และจากกราวุธและสายฟ้า ด้วยวิธีรดลงด้วยน้ำคือพระเมตตาทานเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น โอคิตาคากมติหาสตุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังสุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโท พระจอมมุนีมีพระหฤทัยภายในที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้คือนิ้วมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบเมื่อวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามโยชน์ทันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น กาตวานากาตมุทรังอิวกาปินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะความกล่าวร้ายของนางจินจมานวิกา ธรรมาการประดุจว่ามีครันพระธรรมไม่มีสันธานอันกลมให้เป็นประดุจมีทองด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความระงับพระหฤทัยทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโท พระจอมมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือพระปัญญา ได้ชนะสัจจกนิครนผู้มีอาชญาศัยในที่จะละเสียซึ่งความสัตย์ มีใจในที่จะยกถ้อยคำของตนให้สูงดุจยกธง เป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนาญาณวิธีคือรู้อาชญาศัยแล้วตรัสเทศนาทานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น นันโทปนันทพุจกังวิพุทธังมหิทิงปุเตนะเถระพุจเกนะธมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานเถระพุทธชิโนรส เนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุปเทศแห่งฤทธิ์แก่พระเถระ ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นทุกขาหทิติภุจเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิจุติมิติปปาปิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีมืออันท้าผู้ชงคือทิฏฐิที่ตนถือผิดดึงรัดไว้แน่นแฟ้นแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาทายโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนโรสปัญโย นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถาแม้เหล่านี้ทุกๆวันนรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัตวะอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกถึงวิโมกขสิวาลัยอันเป็นบรมสุขแล มหาการุณิโกนาโถ ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณา หิตายะสัพพปานินางภูเลตวาปารมีสัพพา ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายปัตโตสัมโพธิมุตตมัง ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดมเอเตนะสัจวัจเจนะ ด้วยคำสัตย์นี้โหตุเตชยมังคลังขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ พระพุทธเจ้าทรงพระชนมานะโคนโพพฤกษ์ถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมานะอปราชิตบัลลังก์อันเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัตตภีเป็นประธานชั้นใด ขอท่านจงเป็นผู้ชนะฉะนั้นสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทากินังสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีและขนาดีครูดีบูชาแล้วดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมังกายกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวจีกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินังมโนกรรมังมโนกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทักขินาความปรารถนาของท่านเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินานิกาตวานา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ละพันตาเตปทักขิเน ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา